สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ พิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ เป็นรถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้ามีสต็อกให้เลือกมากกว่า สี่สิบ กว่าคันเลยนะคะ อัลติสของเรานะคะ คุณลูกค้ามีตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ขึ้นไปนะคะ จนถึงปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็นตัวเปลี่ยนโฉมไม่ได้เชนใหม่นะคะ ในตัวเปลี่ยนโฉมไม่ได้เชนใหม่นี้นะคะ คุณลูกค้าตอนนี้มีสต็อกเข้ามาเยอะมากนะคะ คุณลูกค้า ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอัลติสตัวเปลี่ยนโฉมใหม่นะคะ คุณลูกค้าตอนนี้เข้ามาแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อพิงมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพิงทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ดูนะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ พิงจะมารีวิวให้กับคุณลูกค้าดูอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าเตรียมพร้อมใช้งานนะคะ พร้อมให้ลูกค้าเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ สำหรับคันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อพิงมาได้เลย เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูรายละเอียดภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้าสวยๆแบบนี้ไปเลยนะคะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมลากยาวไปเลยนะคะคุณลูกค้าตรงกลางนะคะ มีโลโก้โตโยต้าอยู่นะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ทั้งสองดวงเลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ มีไฟ daytime running light มาให้นะคะ ในส่วนกระจังหน้าด้านล่างนะคะ เป็นตัวเปลี่ยนโฉมใหม่นะคะ เป็นตัวเปลี่ยนโฉมไม่ได้เชนนะคะ กระจังด้านหน้า ด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้เป็นสีเดิมๆเลยนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ แม็กขอบ สิบหก นะคะ ได้แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ คุณลูกค้าได้ยางปี สองพันสิบเก้า ทั้งสี่ล้อนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องดูโอนะคะ วี วี ที ไอ นะคะคุณลูกค้า ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะคาดด้วยโครเมียมนะคะ คุณลูกค้ากระจกนะคะ จะเป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ขอบของเขาจะเป็นขอบโครเมียมยาวเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้เป็นสีเดิมนะคะ สีเดิมๆแท้จากโรงงานเลยนะคะ มาดูในส่วนของไฟท้ายของเขากันบ้างนะคะ ในส่วนของไฟท้ายก็จะได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก นะคะ เป็นตัว G นะคะ คุณลูกค้าเป็นตัว G เนาะ ขอบตรงด้านหลังเขาขอบตรงนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ คุณลูกค้า คันนี้พิงบอกได้เลยนะคะ รถตัวจริงนะคะ สวยมากๆนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อพิงมาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เนาะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบแปด คันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ คุณลูกค้า คันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา สี่แสนเก้าหมื่ ห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อพิมพ์มาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ ปักหมุดเบอร์โทรไว้ให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะสำหรับคันนี้พิงบอกเลยว่าเป็นรถเดิมๆเลยนะคะ ทั้งสีนะคะ โครงสร้างภายในนะคะ รอบรถนะคะ เป็นรถเดิมๆแท้จากโรงงานกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูรายละเอียดภายในรถกันบ้างนะคะ ว่าออปชันอะไรของเขามีอะไรบ้างนะคะ มาดูในส่วนของภายในรถกันเลยนะคะ ว่าคันนี้มีออปชันฟังก์ชันอะไรกันบ้างนะคะ ที่น่าสนใจนะคะ คุณลูกค้าตามพิมพ์มาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ คุณลูกค้าก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ขอบของเขาตรงนี้ก็จะเป็นแบบสีครีมนะคะ สำหรับคันนี้ได้เป็นปุ่ม push start นะคะ คุณลูกค้ากระจกนะคะ จะได้เป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์เดิมเลยนะคะ วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ พวงมาลัยของเขาสวยๆแบบนี้เลยหุ้มหนังนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงตรงนี้ได้เลยนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี ยู เอส บี นะคะ ได้เป็น แอร์ Analog นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้เจ็ด สปีดนะคะ คุณลูกค้ามีที่วางแก้วน้ำให้สองใบด้วยนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะสำหรับคันนี้ก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ บอดี้ของเขาจะเป็น two-tone จะเป็นสีครีมนะคะ สวยๆแบบนี้เลยเบาะหนังเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ พรมของเขาก็จะเป็นพรมสีครีมนะคะ คุณลูกค้าเป็นพรมกระดุมนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มีแอร์แบ็กให้ถึงเจ็ดใบกันเลยทีเดียวนะคะ two-tone ของเขาจะเป็นสีครีมตัดด้วยสีดำนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าภายในของอัลติสคันนี้นะคะ ก็จะมีความกว้างขวางนะคะ น่าใช้งานสุดๆเลยนะคะ ภายในสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวพี่จะพาคุณลูกค้ามาดูในส่วนของผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ บอดี้ two-tone สีครีมแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าภายในจะเป็นสีครีมตัดด้วยสีดำนะคะ จะได้เป็นพรมกระดุมสีครีมออกมาให้กับคุณลูกค้านะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าตัดกับตัวเบาะมากนะคะ พรมสีครีมเบาะสีครีมสวยๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ คุณลูกค้ามีที่ชาร์จแบตสำรองมาให้กับคุณลูกค้าด้วย นะคะสำหรับตรงนี้เนาะ ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อพิงมาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์ แปด สอง นะคะ เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ มาโทรคุยรายละเอียดเรื่องรถหรือสอบถามกันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะพิงบอกได้เลยได้รถปี สองพันสิบแปด ด้วยนะคะ ได้เป็นปีใหม่ด้วยนะคะ เพชรยนต์นะขายถูกนะคะ กว่าป้ายแดงเยอะเลยนะคะ คุณลูกค้าคันนี้ขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน ต้นๆนะคะ คุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปอีกนะคะ ออกรถศูนย์บาทกันไปเลยนะคะสำหรับเพชรยนต์ของเรานะคะ มีรถให้เลือกเยอะเลยนะคะ คุณลูกค้า และในส่วนของภายในรถนะคะ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วคันนี้น่าใช้งานสุดๆนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะพิมพ์บอกได้เลย ลูกค้าต้องรีบเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าเข้ามาเลือกเข้ามาดูนะคะ เพชรยนต์ล็อตนี้ หน้าใหม่เข้ามาเยอะมากเลยนะคะ คุณลูกค้าพิงบอกได้เลย เลขไมล์น้อยนะคะ ก็มีนะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์อยู่ประมาณ หมื่นต้นๆนะคะ หรืออยู่ประมาณที่ต่ำสุดที่พิงเห็นก็อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นนะคะ สี่หมื่นก็มีนะคะ คุณลูกค้าเอาติดล็อตใหม่ล็อตนี้นะคะ เข้ามาเยอะมากนะคะ พิงบอกเลย เยอะมาก มีเลือกให้แบบเยอะมากๆเลยนะคะ อัลติสคือเป็นรถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของเราอยู่แล้วนะคะ คุณลูกค้าอยากให้ลูกค้าเข้ามาดูจริงๆนะคะ ว่ารถของเรารับประกันจริงๆเลยนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวพี่จะพาคุณลูกค้าไปดูในที่เก็บสัมภาระคันนี้กันเลยนะคะ ว่า มีอะไรกันบ้างนะคะ ตามพี่มาเลยค่ะ ปุ่มตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่มกดขึ้นอย่างนี้เลยนะคะ ก็จะมาดูที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะคะ คุณลูกค้าก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ น่าใช้งานสุดๆนะคะ สามารถบรรจุสินค้าต่างๆนานาได้เลยนะคะ อุปกรณ์ของเขาก็ครบเครื่องนะคะ มาพร้อมกับยางอะไหล่นะคะ คุณลูกค้าดอกยางยังอยู่นะคะ ยางอะไหล่นะคะ ถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะ คุณลูกค้าซีลก้านมะพร้าวนะคะ ซีลรอยเม็ดอาร์ตทุกอย่างเลยนะคะ สังเกตได้เลยนะคะ ตรงขอบตรงนี้นะคะ ก็จะไม่มีริ้วรอยขาดหรือแตกนะคะ หรือขวัญไม่มีเลยนะคะ ยางนะคะก็จะเป็นยางเดิมๆเลยนะคะ น็อตนะคะก็เป็นน็อตเดิมเหมือนกันนะคะ เป็นน็อตเดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้านี่น็อตเดิมๆเลยนะคะ รับประกันแน่นอนรถของเรานะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวพี่จะพาคุณลูกค้าไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้จากน็อตนะคะ รอยเม็ดอาร์นะคะ แบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ คานเดิมตรงแท้นะคะ จากโรงงานนะคะ รอยแต้มสีนะคะ รอยเม็ดอาร์นะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก ลิตรนะคะ คุณลูกค้าเป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาดูในส่วนของน็อตแก้มซ้ายแก้มขวากันบ้างนะคะ คุณลูกค้าน็อตเดิมๆเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์เดิมๆเลยนะคะ สังเกตได้เลยนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ รอยเม็ดอาร์ทุกจุดนะคะ คุณลูกค้ารถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีแน่นอนนะคะ รับประกันในส่วนตรงนี้ได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับอัลติสคันนี้ไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้นะคะ เพจยนต์ตั้งขายที่ราคา ส สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เพียงแค่ลูกค้าจองเข้ามาเลยค่ะ ห้าพัน เท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ คุณลูกค้า เพียงแค่ลูกค้าอยู่ในเงื่อนไขของไฟแนนซ์นะคะ มีอาชีพที่ชัดเจนนะคะ จบทุกคัน ดันทุกเคสแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าสำหรับเพชรยนต์ของเรานะคะ ส่วนลูกค้าที่ติดเครดิตนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ในเรื่องของตรงนี้นะคะ เรามี leasing รองรับแน่นอนนะคะ เพียงแค่ลูกค้าอยู่ในเงื่อนไขของ leasing เท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะเข้ามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ติดต่อพิงมาได้เลยเดี๋ยวปักหมุดแล้วก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ คุณลูกค้าเบอร์ของพิงนะคะ แอดไลน์ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าโทรเข้ามานะคะปรึกษาสอบถามรายละเอียดเรื่องรถกันได้นะคะ บริษัทเพชรยนต์ของเรามีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คันนะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าค่ะลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ แล้วพิงจะมารีวิวคันไหนให้คุณลูกค้าดู ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ